สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนแม่ค้ายังตกใจลูกค้าสุดชิลนำเงินก้อนโตมาให้ทำเค้กซ่อนเงินวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้สื่อข่าวได้รับรายงานว่าโลกออนไลน์ได้มีการส่งต่อภาพเรื่องราวของผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งชื่อ Janwatida Thainta ซึ่งได้โพสต์เกี่ยวกับการทำเค้กโดยระบุข้อความว่าเค้กซ่อนเงินกับยอดเงินก้อนนี้หนึ่งล้านบาทตกใจกว่าคือลูกค้าเอาเงินมาให้ทางร้านแบบชิลมากก้อนนี้เค้กลูกค้าขอใส่เงินหนึ่งล้านบาทใส่ในเค้กขนาดสิบเอ็ดปอนด์สามชั้นต้องขอบคุณลูกค้าที่ไว้ใจจริงๆจ้าใส่ครบทุกบาททุกสตางค์แน่นอนค่ะทั้งนี้โพสต์ดังกล่าวก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายทั้งแสดงความยินดีกับร้านและขอให้ขายดีขณะที่บางส่วนก็แสดงความอิจฉาคนที่กำลังจะได้เค้กก้อนนี้ไปท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ